สุ่มอะไรนี้ ลองสุ่มดีกว่า ได้สีดำงั้นเหรอไปบอกแยมดีกว่า ดีแยมเรามีอะไรจะบอก
นี่มาเมียวเรามีไรจะบอก เธอมาเมียวเราตัดเพื่อนกันเถอะเธอจนเกินไป
ทำไมอะ
อ๋อก็เธอจนอับไปดีกว่าเหม็นกลิ่นคนจน
เอาอีนี่ด่าเสร็จก็ไป ไปเล่นเกมดีกว่า
นี่เธอชื่อไรหรอน่ารักจัง
เราชื่อมะเมียวนะขอบคุณนะเธอละชื่อไร
เราชื่อแพรวาเธอสนใจเข้ากลุ่มเราไหม
เอิมเอาสิ
เคไปบอกเพื่อนเราก่อนนะเดียวเราเชิญเข้า
แพรว่าหายไปไหนอะ อืมนั้นสิ
ไม่รู้อ่ะ
เรื่องของมันสิ
เอาแยมทำไมพูดงี้อะ เออใช่
ไม่น่ารักเลย
นั้นไงพูดถึงก็มาเลย
เออนี้ทุกคนเราเพิ่มคนเข้ากลุ่มได้ไหม
อืมได้สิ ได้ได้
ได้เลยอยากมีเพื่อนใหม่พอดี
ไม่อะ
Priwa underscore six hundred seventy-eight at dot M A N I S H I underscore five hundred sixty-seven.
ว้าวน่ารักจัง ว้าวแต่งตัวน่ารักมาก
อืมใช่
แต่งตัวงั้นแหละ
แบมพูดดีๆหน่อยสิ
มีมารยาทหน่อยสิ
ใช่ใช่
นิสัยไม่ดีเลย
ไม่เป็นไรหรอก
ทุกคนแนะนำตัวกันไหม
อืมเอาสิน่าสนุก ได้ได้
ก็ได้
เอาสิ งั้นเราขอคนที่หนึ่งนะ
ขอคนที่สอง ขอคนที่สามนะ
งั้นเราคนที่สี่นะ
ขอคุณท้ายน่ะ
เราคนที่ห้า
สีฟ้าหัวใจสีน้ำเงิน
เราชื่อบอยอายุ ยี่สิบสี่ เนื้อคู่สีฟ้าหัวใจสีน้ำเงินเราชื่อแบงค์อายุ ยี่สิบสี่ เนื้อคู่สีดำหัวใจสีดำ
เราชื่อแพรวาอายุ ยี่สิบสอง เนื้อคู่สีน้ำตาล
เราชื่อมะเมียวิทยุอายุ ยี่สิบสาม เนื้อคู่ สีดำ
ไอ้คู่กับแบงค์นี่นะหวานกันแล้วหรือยัง
แม้เธอก็คู่กับบอยก็คู่กันนั่นแหละ
นี่จะได้พูดไหมเนี่ย กูชื่อแบร์มหาวิทยาลัยอายุ ยี่สิบสาม เนื้อคู่สีดำอ
อาวมะเหมียวก็สีดำนี้ ใครโกหกตอบมา
ใช่ใครโกหก
มาเหมียวมึงอย่าตอแหล
แต่เราได้สีดำจริงๆนะ
ช่างเหอะมาเปิดหน้ากันดีกว่า ได้ได้
ได้สิ เอาสิรอย
งั้นเราขอคนที่หนึ่งนะเราคนที่สองเอง
เราสาม
กูคนท้าย
เราคนที่สี่เอง
งั้นเราคนที่ห้านะสิ
นี่หน้าเรา นี่เราเอง
นี่หน้าผม นี่ผม
นี่เขา
นี่กู
ทุกคนหล่อและสวยมาก
เอ้แต่รูปของแบมมาจาก Google นี้
หากไม่ใช่อิจฉาดิ
เออจริง
บอกความจริงมาไม่งั้นแจ้งตำรวจนะวงเล็บเปิดแกล้งวงเล็บปิด
ก็ได้เราชื่อแบบมหาวิทยาลัยอายุเออสิบสองเนื้อคู่เออสีเขียวอนี่หน้าเรา
ห้าพันห้าร้อยห้าสิบห้า อุบาทมาก
เด็กน้อยห้าร้อยห้าสิบห้า ไว้ยย
วงเล็บเปิดอออกจากกลุ่มดีกว่าวงเล็บปิด
ว่าแล้วต้องร้อง ห้าร้อยห้าสิบห้า
จบแล้วเด้อออ